ระวังกระบองเพชรแม่นะ
ป้ามันไม่ให้
ไม่ให้ของโปรดเขาแล้วทีนี้ได้ลูกบอลเทนนิสแล้ว เดี๋ยวเหนื่อยลิ้นบาน
เอาไหมเอาไหมนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งลงขอก่อน
นั่งลง นั่งลงนั่งลงได้ยินไหมนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนไม่เอา เอาไหม นู่นไปเอานู่นไปนู่น มาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอาดิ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  ที่ไหนนอนที่ไหนนอน
เอาไปไหนเอาไปไหน
ที่ไหนนอน
จะแทะเขาจะนอนแทะเขา ชอบชอบอุ้ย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 
ดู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  ตา
อ้าว
อ้าว เข้าไม่ได้ มุดเราไม่ได้ ต่อไปมันจะมุดไม่ได้แล้วนะ
เออต่อไปออกไม่ได้เข้าไม่ได้แล้วนะ
คือรู้สึกว่าจะยากกว่าเดิมเลยเนี่ย
เออตอนแรกมันยังเข้าง่ายๆนะพาเพลินนะ โหเมามันดูหน้าเด็ก
จับอย่างนี้นะ
ฮะ
คลายทิ้ง
เมามันมาก
ขอนะ ขอนะ ขอก่อนขอก่อน ขอก่อนนะ นั่งลงนั่งลง
โอ้โหกอดคอเลย
นั่งลงก่อน ลุกไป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 ลุกเตะไปเลย เอาลุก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  เฮ้ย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 ยังไง ยังไง ยังไง
เฮ้ย
ยังไง เอ้ยเอามาดิ
หยิบมาสิ อันนี้นี่อันนี้ไปนี่
นะ แม่เขียนแล้วแม่เขียนแล้วแม่เขียนแล้วนู่นนู่นเอามา
กลัวล่มน้องกลัวล่ม เอามาเอาไป เอาไปสิ
แม่เข้ามาใกล้หน่อยแม่เข้ามาใกล้หน่อย
อ่ะแม่มาแม่อ่ะแม่อยู่ตรงนี้เขาไม่ทำอะไรอ่ะมาหยิบมาหยิบมาหยิบ
อ่ะแม่มาแม่มาเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะ กลัวล่ม
ง่าย นี่จะหลง นี่จะลืมป่ะ ไม่ถึง ไม่ถึงเนี่ย ไม่ถึงอ่ะไม่ถึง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 
เอาทำไงอะทีเนี้ย เขามาเอาเขาไม่ทำอะไรหรอก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก
มาป๋ามาเป็นเพื่อน
มาเร็วๆเร็วไปหยิบให้โอ้ยไปแล้วไปแล้ว อ่ะ เอาเร็วเร็วเออเร็วเร็วเพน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 ดีกว่าเพนดีกว่า